ครับ สวัสดีครับ วันนี้ฟาร์มงอกงามชัยภูมินะครับ ก็ครบกำหนดการเปลี่ยนอาหารให้ไส้เดือนแล้วนะครับ วันนี้วันที่ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ก็ ร่อน ไส้เดือนนะครับ นี่ครับคือปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ น่าจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งร้อยกิโลนะครับ สำหรับเที่ยวนี้นะครับ ลูกค้าที่สนใจก็สั่งจองได้เลยนะครับ ตอนนี้ออเดอร์ก็ สั่งจองมาเยอะแล้วนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจก็ทักไลน์ทักเฟซมาได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ วันนี้ก็ สมาชิกก็เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นจน ได้ไปเอาเข่งผลไม้นะครับ ที่เตรียมไว้นะครับ เพิ่มขึ้น เยอะเลยนะครับ ก็ สัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เจ็ดสิบ กว่าเข่งนะครับ วันนี้ก็ เพิ่มขึ้นเยอะเลย แต่ก็ยังไม่ไม่ได้นับนะครับ ส่วนที่ ใส่เข่งไม่หมดนะครับ ก็ก็เอาเอาลงพื้นนะครับ เลี้ยงลงพื้นนี่ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าหน้าร้อนเนี่ยครับ เลี้ยงลงพื้นเนี่ย แล้วพรมน้ำให้ ชุ่มๆเนี่ยครับ ก็ จะทำให้ไส้เดือนตัวโตแล้วก็กินอาหารได้ได้ดีครับ สังเกตดูนะครับ ส่วนเข่งผลไม้ก็ พรมน้ำเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เอาผมเอา ลังกระดาษนะครับ ปกปกไว้เพื่อรักษาความชื้นนะ ไม่ให้เบดดิ้ง แห้งเร็วนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนอาหารนะครับ หลังจากที่เราแช่ขี้วัวนะครับ ขี้วัวได้ ครบ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ แช่ขี้วัวเปลี่ยนน้ำขี้วัวนะครับ หรือเบดดิ้งนะครับ อาหารและที่อยู่ของไส้เดือนนะครับ ก็จะเอาขี้วัวเนี่ยครับ ที่ผ่านการแช่น้ำเนี่ย มา มาใส่ในเข่งผลไม้นะครับ ของผมฟาร์มผมเลี้ยงในเข่งผลไม้ นี่นะครับ ก็ พอเอามาใส่ปุ๊บ ก็เอาตัวไส้เดือนนะครับ นี่นะครับ ประมาณเกือบจะเต็มเข่งนะครับ แต่ก็ไม่เต็มนะครับ ประมาณเกือบครึ่ง เลยครึ่งมานะครับอานังอัด สาธิตนะครับ ก็ชั่งตัวไส้เดือนนะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับ กี่กี่ขีดครับ
สองขีดครับ
โอเคครับสองขีดครับ สองขีดนี่ก็เขาก็จะ กินนะครับเขาก็จะกินอาหาร อ่าเป็นเวลาสองสัปดาห์นะครับ ก็อาหารก็จะหมดพอดีนะครับ หมดแล้วก็สามารถร่อนปุ๋ยเพื่อใช้ในการเกษตรได้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ นี่นะครับ สมาชิกเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มอัตราการผลิตนะครับ นี่คือถัง ผมลองใช้การพรมน้ำแบบนี้รู้สึกว่า ใช้ดีมากครับถัง ยี่สิบลิตร เป็นละอองฝอยนะครับเป็นละอองฝอย ฝอยแบบฉีดยานะครับพรมแล้วก็มันเป็นสเปรย์ฝอยๆ bedding ก็ไม่ไม่เปียกมากนะครับก็ ทำให้ ไส้เดือนนี่ ชอบนะครับเพราะว่าไส้เดือนเนี่ยชอบความ ความชื้นนะครับแต่เขาไม่ชอบแฉะถ้าเราใช้สายยางฉีดหรือใช้ บัวหรือว่าอะไรที่มันน้ำเส้นใหญ่ๆ bedding ก็จะ เปียกเยอะแล้วก็จะทำให้ bedding ข้างล่างแน่นนะครับไส้เดือนก็จะไม่กินอาหารนะครับแต่ไอตัวนี้นะครับเป็น ถังฉีดยานะครับแต่ผมไม่ได้ฉีดยาครับเอา ถังมาลดน้ำไส้เดือนแทนนะครับ นี่นะครับก็ตอนนี้ก็ รอให้เขามุดลงนะครับ ก็เอา ตัวไส้เดือนนะครับวางไว้ ด้านบนของของ ขี้วัวนะครับ ก็ นี่นะครับก็เอาลังกระดาษ นะครับตอนนี้ก็เต็มพื้นที่นะครับ ก็เหลือพื้นที่ไว้ พรมน้ำพรมอะไรนะครับนี่ครับ นี่ก็ปุ๋ยปุ๋ยนะครับ ประมาณร้อยกิโลนะครับประมาณร้อยกิโล นะครับก็ ใกล้จะเสร็จแล้วครับเริ่มตั้งแต่ ตีห้า ตีห้าครึ่งนะครับผมตื่นมาตีห้าครึ่งก็ มาร่อน ร่อนนะครับ แล้วก็มีน้องอาร์ตนะมาช่วย ทีมงานคุณภาพนะครับ มาช่วย จนถึง ตอนนี้บ่ายสองสิบนาทีนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับได้ อีกสองเข่งก็จะเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ bedding เราก็ แสดงว่าถ้าไส้เดือนมุดนะครับถ้าไส้เดือนมุด ก็แสดงว่า bedding เรา ผ่านนะครับ คือถ้าเขาไม่ไม่ปีนหนีหรือว่า ไม่ไม่ปีนออกจากเข่งก็แสดงว่า bedding เราโอเคนะครับ นี่นะครับเขาก็เขาก็มุดลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็ปรับสภาพกับที่อยู่ใหม่ของเขาอยู่นะครับ ปรับสภาพมากับที่อยู่ใหม่ นะครับก็ นี่นะครับ เป็นไงงัดเรียบร้อยยังเหลืออีกกี่ขีด
กิโลครึ่งครับ
อืมรวมกระมังแล้วประมาณโลนึงนะครับ โอเคครับผมนี่นะครับเดี๋ยวเพิ่งไปนะครับก็ นี่ครับผม ยางนานะครับผมซื้อมาต้นละสิบบาทนะครับ ก็ ก็ต้นเล็กๆนะครับตอนนี้เปลี่ยนดิน ดินปลูกผสมมูลไส้เดือนนะครับกำลัง แตกแตกนะครับนี่ครับใบอ่อนขึ้นมานะครับ ผักสวนครัวครับ อันนี้ก็เปลี่ยนดินนะครับ ต้นมะค่า เอ่อ ประดูครับประดู ประดูป่านะครับ นะครับ ก็ ตะไคร้ก็งามพริก นี่ครับ สักทองครับ ใบเหมือนใบยาสูบเลยนะครับ <laughs> อยู่ในถุงดำนะครับ ก็ใกล้จะได้เอาลงไปปลูกแล้วล่ะครับ ตอนนี้ก็ นี่ครับ แทงขึ้นมาเป็นช่อเป็นช่อครับ อันนี้ก็ใกล้แล้วครับ แทงขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ผม ต้นเริ่มโตเริ่มอะไรนะครับ ก็ได้ดินปลูกของฟาร์มเราเองนี่แหละครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ เป็นดินปลูกผสมมูลไส้เดือนนะครับ ก็ทักไลน์ทักเฟซ หรือเบอร์โทรนะครับ ผมฝากไว้ในเพจเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ มาให้ทุกท่านได้เยี่ยมชมฟาร์มของเรา นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ